ประนมมืออภิวาทปาดบัณฑิตผู้เพิ่นหูและครูท่านผู้สั่งสอน ยังสงสัยและซับซ้อน โปรดฟังก่อนตอนแถลง อรวรรณ บ่แม่นมาดัดแปลงประยุกต์ต้นจากลำเลือง ขออย่าเคืองหรือขัดข้อง ที่สีอ่านเป็นทำนองมาลำเปื่อนแบบก่อนเก่า ผู้ฟังเอ้ยตัวของฉัน ประสงค์มาลำเล่าเปลี่ยนกันลำให้ต่อเนื่องเป็นหัวข้อต่อนิทาน
ครับกะมาดีครับเนาะทีมงานของ ทีวีครับผมพี่นายห้าง นายห้างนายชาวการนะครับผม ได้มาดีก็ได้มาลองมาล่ำ
มาลำบวงสรวงนะครับเนาะ ครับผมอำเภอว่าปีนะครับผม วันนี้ก็ขอให้งานลุล่วงผ่านไปโดยดีนะครับผมวันนี้ลุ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 เครือใช่ครับขอล่ำเอาไว้มาล่ำบวงสรวงนะครับผม โอละนอ อาว่าเป็นวันในแก้มเจ้าเป็นวัน เป็นวันในแก้มเจ้าเป็นวันขั้นจะเป็นสู่เป็นขั้นจะเป็นแฟนเป็นในวันนี้ไกลไกล และขั้นบ่เป็นของไผ่ขาดเป็นของใจลำให้เจ้ายิ้มเจ้าเด้อ มาเด้อ พี่
ที่ตาส่องมองหาแม่นลูกสาวไผว่าสางามเอาหายตัวของอายคนจนมักแอวตัวของอายคนจนมักแอวว่าก็แล้วเท่านั้นทางเจ้าบ่สนทายตัวตนคงอยากคือไล่ผู้ชาย
โอ้ยแยกยากห้ามึง
อยากคือคน หันมาพี่ฟังลำสาก่อนหันมาพี่ฟังลำสาก่อนอดมาเชียร์สะทางข้างแน่นเป็นสาวทงบ่เจ้าฮอดบอนขันขันบ่สำคัญมันมีสัวดีฟังใดไผนอนั้นคนงามเด็ดคนตกกระแทนใจเกี้ยวเสียวใส่เหลือเห็นมือเห็นยามมือเจออยู่บ่ลำตั้งคำแนวได้มาสวนใจของพี่ในมือนี้เห็นกันดำเถือในมือนี้เห็นกันดำเถือยาฝ่าเมื่อจากอายหมายมั่นแต่ได้หัวใจละของพี่สี่ห้องหัวใจละของพี่สี่ห้องจะขอมอบให้น้องผู้มาฟังลำ
หยิบไม่เลยครับ
งามคำยามเมื่อนี้จากงามคำยามเมื่อนี้จากพี่จะหาของฝากให้น้องอย่างดี พี่มีคาถาเลยเก้าพี่มีคาถาและเก้าจะขอมอบให้เจ้าอย่างบอกคิดตัง น้องนางแก้วตาของพี่น้องนางแก้วตาของพี่ชะไหนหนอน้องนี่ถึงไม่ชอบหลักกลอนหรือหล่อนเห็นพี่ไม่เหมาะ หรือหล่อนเห็นพี่ไม่เหมาะเสียก็ไม่ไพเราะน้องบ่สนใจ ชะไหนชีวิตของพี่ชะไหนชีวิตของพี่ถึงมาเป็นเช่นนี้ชีวิตกำกลืน
อันนี้สามพันกว่าบาทพี่ สามพันกว่าบาท
กลางคืนนี่ก็ไม่ได้อยู่
มันแม่กันสั้นแมนพี่
กลางวันนี่ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนเคียงคู่ยืนโตลมหนาวสาวสาวก็ไม่อยากแล
ซื้อในลาซาด้าเลยพี่ ซื้อลาซาด้าเลย สามพันกว่าบาท
สาวสาวก็ไม่อยากแลอาศัยพวกคนแก่เป็นเพื่อนแก่นอน
แมนแต่มันก็คุ้มนะพี่ครับมันนี่ แม่แต่มัน
ลำกลอนหนุ่มสาวไม่ชอบ
ถ้าถ้ากล้องมีกันสั้นจะดีเลยพี่ถ้าถ้าเกิดว่ามีกันสั้น
ลำกลอนหนุ่มสาวไม่ชอบอ้อๆนั่นดอกไอ้เขาบ่สนใจ ชะไหนชีวิตของพี่ชะไหนชีวิตของพี่ถึงมาเป็นเช่นนี้ชีวิตกล้ำกลืนกลางคืนนี่ก็ไม่ได้อยู่กลางวันนี่ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนเคียงคู่ยืนโต้ลมหนาวสาวๆก็ไม่อยากแล สาวๆก็ไม่อยากแลอาศัยพวกคนแก่เป็นเพื่อนแก่นอนลำกลอนหนุ่มสาวไม่ชอบลำกลอนหนุ่มสาวไม่ชอบอ้ออ้อนั่นดอกเขาบ่สนใจ ชะไหนชีวิตของข้าชะไหนชีวิตของข้าดูก็เหมือนผีบ้าเต้นแห้งเต้นกาเที่ยวผีบ้ามาหาเอาเงินหมื่นเที่ยวผีบ้ามาหาเอาเงินหมื่นกลางคืนบ่ได้ข่าวโอ้ยผีบ้าจังผมจังผมโอ้ยผีบ้าจังผมเอายาวจักก่อนจักเพลงอาจารย์ เอายาวจักก่อนหนึ่ง เอาจากเพลงหนึ่งกันแล้วกันนะครับเนาะก่อนสีโล่งก่อนจะฟังปลายยิ่งต่อนะครับผม สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองละจะให้เจ้าแต่งครั้นละมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน เพลินก็จริงนะน้องไผมองก็ว่างามสมคิ้วต่อก็ยังแถมคอกลมหางตาแม่คนเลยมันจะบ้าใจชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นคู่ซ้อนแม่นยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนอายสิสอดกอดไว้แล้วบอกให้ไผมาคองหอมหลายแล้วคือแม่นแก้มนางหอมต่างแล้วก็สาวอื่นๆหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บอดให้ตื่นตามอง เอาขอเสียงคนสีรวยไปหนานะครับ มันหมานจกๆมันหมานนะครับเด้อมันมาบวงสรวงปู่ของเฮานะครับผม
ยอมือน้อง
เขาสามารถจับไทยแล้วมันมันสิบ่สตันเลยพี่
ประนมมืออภิวาทปาดบัณฑิตผู้เพิ่นหูและครูท่านผู้สั่งสอน ยังสงสัยและซับซ้อน โปรดฟังก่อนตอนแถลง อรวรรณ บ่แม่นมาดัดแปลงประยุกต์ต้นจากลำเลือง ขออย่าเคืองหรือขัดข้อง ที่สีอ่านเป็นทำนองมาลำเปื่อนแบบก่อนเก่า ผู้ฟังเอ้ยตัวของฉัน ประสงค์มาลำเล่าเปลี่ยนกันลำให้ต่อเนื่องเป็นหัวข้อต่อนิทาน กราบขมา เด้อทุกท่านบ่ได้ลืนปืนคู่บา แต่อยากมาอนุรักษ์ศาสตร์และศิลป์ให้คงยัง พอให้ยังฮอดเลนหล่อน เสียงแค้นมวลลำอ่อนซ้อนสืบสานไว้บ่มางบุญหนึ่ง จึงขอเพิ่งจานประยุนแต่งเป็นก่อนลำต่อเนื่องเป็นหัวข้อต่อประเด็น
โอ้ยน่าปูเอ้ยมวนบ่เนาะปู
สมมุติโตเป็นดังเช่นสอดเสียงเด่นเป็นจังหวะ มีโตนางและโต พระเปลี่ยนกันสลับลอง เป็นทำนองตัวโกงบาง มีบางเทื่อเป็นโตนางลำพันอ่อนเพิ่งให้หำ มีบาง เพื่อให้ไปน้ำบ่แม่นทำลบลู่ทานบ่หานกล้าแข่งผู้ใด อละบังสิลำสืบต่อไว้เป็นลำเล่าไปตามบท บอนปีดาหรือลันทดสิส่ง พรอ่อนสอนเพิ่ม ขอให้เติมเต็มคัน โศกาบอนตอนลำพัน บ่อำอึงให้ถึง แก่น อาคารถบทลำแค้นให้ถึงแก่นฮอดแก่นแท้ บ่แพ้เวิงอยู่เคืองทาง สาธุเด้อ กะจังว่าเดินไปนาเดินไปนาผู้นาดงเป็นด้านมองตะการป่าไม้ผู้ไก่บ้านเย็นตนหลากหลากล้น หลากล้นละไม่ใหญ่เลี้ยงละก่อเกิดอยู่น้ำผู้ผาละป่ายังเลี้ยนตนหลายคนละเขาหลาย ละเขาพนาบ้างละดันดวนดันละดวนตีนผู้ต่อผู้ต้อยต้องหินก้อนอยู่ดงโคงยานนี้ยานนี้มีป่าน้ำนาน้ำโคท่าน้ำเบ็นละทับทางตันทางทางเหนือใต้ เหนือใต้เต็มไปด้วยป่า ด้วยป่ามีศิลาวงธรรมบางก้อนใหญ่สูงเห็นนกยูงบินผ่านลำธารเห็นนกยูงบินผ่านลำธารแสนสำราญและชื่นบานหัวใจในไพ่กวางไพ่กวางมีกวางองค์มัง องค์มังมีมีและแม่นตนเต้นอะไรกันดอกอัญชันละกลิ่นเชยตามลมมาหงดอกอัญชันละกลิ่นเชยตามลมมาลมพันตองพันตองผู้ต้องเตยคู่ล้นคู่ล้นละนกกระจิบกระจาบหน่อยบินวันละสู่ของมีออกจอนออกจอนลิงข้างเสือสิงหมูมีเมยแลนทะยานลงนำพากันข้ามพากันข้ามพนาวัดดันดวน
ร่วม้
ดันละดวนดอกลำดวนดอกตางมีบางบ่หลายดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้ตามป่ามีลายอธิบายเป็นก่อนละบอนพอฟังใด ไปวังวัง
สองสอง
วังวังไปก่อนเด้อวนวังละบาดต่างเทียมแม่ไปคือแม่ลองพามลองพามลำน้ำแม่โขงผู้คดโค้งคดโค้งตามเขตภูเขาพอได้ค่ายเงาทุกข์และซื่นใจในยามนี้ สาธุมวลมวลลำลำรวยๆกันสุภูสุขคนเด้อแม่เด้อ
ทางนั้นเป็นจังไดฟ้อนน้ำทางนี้บ่ สาธุอีพ่อปู่ เออผู้ใดฟ้อนน้ำมาล่ำมาบวงสรวงปู่มื้อนี้ให้ถือเลขเด้อกำทางนี้
เถือกว่า
ติโอ้
เถือกคักคักเลขวัน
แม่จำติโอ
อ้ย่าลืมเลข
อันทางนั้นเป็นจังไดอยากถือน้ำหมู่บ่ให้มาฟ้อนแม่ย่า เออ ทางนี้ถือสามตัวทางนั้นถือสองตัวอาจารย์สั่นติ เอาหกตัวเลยติเอาหกตัวให้มันซุ่มหมอลำซะจ๋า
ยายยายยาย น้องไปบูชาเล่าอยู่ในผลแล้วบอกน้อง
บา
สองเจ็ดพัน
โอ้โอ้เอาตัวเดียวอย่าบอกอีกเด้อ
คันบ่เถือกได้ปูหันดอกมันก็ถือไปเรื่อยๆจ้ะพะนะ ก็เลยเอาเจ็ดสองลัดไว้อีก
โอ้เจ็ดสองกับสองเจ็ด ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ตัวเดียวกัน
<laughs> เอาเตยคือเก่านั่นล่ะเนาะ เอออันนี้อีแบจำของเฮากับฟ้อนน้ำปานี่ก็แสดงมามวนคักเราตัวมาล่ำก็ได้เออ จ้างจ้างทั้งนางทั้งมาล่ำล่ะค่ะอย่าน้ำกัน โอ้ยพี่ใจเอ้ยจังว่าละพี่ใจเอ้ยหมดผิดลำทางสันมันทางยาวผู้เจ้าทางลองมือผิดลำลองแล้วมาลำเตยเบิ่งกันหน้ากันเหลียวมันเจ้าเห็นหน้ากันเหลียวมันเจ้าเห็นหน้าพระจันทาลาพระจันทร์เสด็จนะพระจันทร์วันเพ็ญนอใสสังเกงแย่งแล้วเปิดบ่เป็นตาเลยเห็นคนโกตาเลยเห็นคนโกอย่าเก่าเมื่อโซ่ทางบ้านอีแม่ขึ้นรถยนต์แห่ป้ายขั้นเมื่อไหวอีแม่นางเอ้ยนั่นลันนะนุ่นนวลนาหลัดนะนุ่นนวลนาสู่นาแฟนเก่าสู่นาแฟนเก่าไปลงมั่วเมาอยู่ใส่อายอยู่ใส่อาย
สาธุเด้อปู่กระไดสันหลักบ้านหลักเมืองหมอลำได้มาลำ บวงสรวงถวายปู่ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อผู้ขาหมอลำลำเตยมีถ้ำค่ะซึ่งเดินทางมาจากอำเภอผาขาวจังหวัดเลยเป็นเศร้าไทยเลยเด้อบ้าเนี่ย <laughs> อาเตยเชิญท่องเที่ยวจังหวัดเลยจังหน่อย เมืองแห่งทะเลภูเขาเมืองแห่งทะเลภูเขาเมืองเลของเราสุดหนาวในสยามมีแหล่งท่องเที่ยวงดงามมีแหล่งท่องเที่ยวงดงามยันทันติดตามลามาเที่ยวเมืองเลยไผบ่เคยมาพ่อไผบ่เคยมาพ่อสนินผางามน้ำตกงามยิงงาน้ำตกเพียงดินใส่เย็นกระดอมกระดอโอ้ยกระดอกระดอไผมาพ่อนี่ละแม่นมากเด้อ เชิญเด้อเชิญเด้อพี่น้องเอาก็คือล่ำบ่คือหมู ไทยเลยนะ เอาให้ปูแล้วได้ยินน้ำเศร้าไทยเลย เชิญเด้อเชิญเด้อพี่น้องมาฟังลำร้องท่องเที่ยวเมืองเลยไทยเลยเราบ่เคยขี่คานเศร้าเลยเราบ่เคยขี่คานอยู่แบบว่างานแล้วบ่เคยบ่เคยไปบ่ไปนำบ่อายไปบ่อีไปนำบ่อายไปกินออมเครียดไหลเครียดขีดเครียดยวกไทยใต้เขาเอิ้นเครียดอีโมสวน มันคือตาตีหมอกกอกเป็นตาจากหัวแต่ ไทยใต้เขาเอิ้นเครียดอีโมอันโตตาโลโลนั่นเขาเอิ้นเครียดยวกว่าไปมีฮอตออมอีหวกว่าไปมีฮอตออมอีหวกไปกับหมู่กับพวกกินนอหวกบ้านนางหันแนวขันลงหาแนวนี่ไทยเลย เชิญไปเลยทางนั้นอุทยานแห่งชาติไปเบิ่งขึ้นผู้กระดึงไปเบิ่งผานกเขาผาลมสักตั้งอยู่เสาเงาเสาเงาไอ้เสาเงาเสาเงาเห็นแล้วแม่นมาแข้งสุดแยงคุดคู่เชียงคานสุดแยงคุดคู่เชียงคานเทศกาลและถนนคนเดินเล่นน้ำโขงแสนเพลิดเพลินเล่นน้ำโขงแสนเพลิดเพลินสนุกเหลือเกินเชิญเที่ยวเชียงคานสนุกสนานเชียงคานสวยดีสนุกสนานเชียงคานสวยดีด้านซ้ายก็มวนอีหลีด้านซ้ายก็มวนอีหลีมีประเพณีแห่ผีตะโขนอีสานเฮามีมารุนอีสานเฮามีมารุนแห่ผีตะโขนใช่เลยน้องพี่เพิ่งประเพณีนี้มีมาดุนเพิ่งประเพณีนี้มีมาดุนใบเวียนวนองค์ประธาตุสีสองรักสามรอบเพื่อพี่ไปไกลมาแวะกราบเทื่อนี้ เทื่อนี้โอ้ยเทื่อนี้เทื่อนี้ให้ดีได้แม่นสุคนพาชมดอกไม้เมืองหนาวพาชมดอกไม้เมืองหนาวผู้เรือของเราช่างงามสวยดีชมงานกาชาติประจำปีชมงานกาชาติประจำปีหมนกากิลีของนี้มากมายใครอยากจะได้ขอเชิญมาชมใครอยากจะได้ขอเชิญมาชม เหลือแต่ชมชมเร็วเมืองเลยมีของดีหลายตัวบ่ได้ตัวเพดอกพี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องมาลองเที่ยวเที่ยวเมืองเลยรีบมาชมเชยชมเชยสาวเลยสวยงามชมเชยสาวเลยสวยงามสาวไทยเลยงามอีหลีเด้อผู้สาวไทยเลยผู้งาม เด้อ สาธุ ถวายแล้วให้ลูกหลานมีการมีงานเด้อโควิดก็ให้หนีไปซะเด้อปูปูรักบ้านกระไดสาธุ
ไอ้บ้านนาคานี่ได้เถือกเรียกแล้ววันที่หนึ่งที่สองไอ้คนสาเด้อปู่เด้อ อ่า
สา
ผู้จะจะจะเริ่มหมอแค้นสวนเด้อปู่แล้ววันที่หนึ่งปู่เอ้ย ลูกหลานจิตมาสลองเจ็ดมือเจ็ดค
เจ้าก็พร้อมืคณะน้ำแหน่ละวันที่หนึ่งที่สองก็ได้
น พร้อมคณะ พร้อมคณะ
บ่พร้อมคณะมาเป่า